จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับการแข่งขันในรอบที่สองนะครับผมสำหรับกิจกรรมสุดยิ่งใหญ่นะฮะ E-League สองพันยี่สิบเอ็ด PES Mobile Thailand Championship EPMTC ที่คัดเลือกจาก สามแสน กว่าคนนะครับเพื่อเข้าไปคัดเลือกเป็นตัวแทนของสโมสรที่เราได้เลือกเอาไว้นะครับในรอบที่สามที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นั่นเองนะครับแน่นอนว่าเราจะต้องลงทะเบียนด้วยหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับและนี่เหลือเวลาอีกไม่มากแล้วหลายๆคนก็มีคำถามด้วยเพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะครับผมผมเจมส์จากช่อง Appdays นะครับ X นะครับผมกับทาง E-League Thailand จะมาสรุปให้ทุกคนได้ฟังกันครับ อันดับแรกนะครับสิ่งที่เราต้องทำเลยก็คือเราจะต้องเข้าไปที่เพจ Facebook นะครับ E-League Thailand แล้วโพสต์ปักหมุดเนี่ยจะมีนะครับผมลิงก์นะฮะที่ให้เราเนี่ยสามารถเข้าไปกดนะครับเพื่อเข้าไปสู่เว็บไซต์ในการลงทะเบียนนั่นเองนะครับ เราก็ต้องกดเข้าไปเลยนะครับพอเรากดเข้าไปแล้วนะครับมันจะเป็นหน้าตาเว็บไซต์ประมาณนี้นะครับมันก็จะมีการเขียนขึ้นเลยนะว่าผู้เข้าแข่งขันทุกท่านต้องลงทะเบียนนะครับแล้วก็ทำตามข้อกำหนดพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลด้วยแน่นอนครับว่าเขาก็จะถามว่าคุณได้ลงทะเบียนแล้วหรือยังนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็กดไปที่ลิงก์ที่เขาขึ้นให้นะครับพอกดเข้าไปที่ลิงก์แล้วมันก็จะขึ้นมาหน้าเว็บไซต์ต่อไปนะครับเราก็แค่ใส่ชื่อนามสกุลเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับเพศนะฮะอายุเบอร์โทรศัพท์อีเมลแล้วก็ ไลน์ ไอ ดี ใส่ข้อมูลตามจริงนะครับเขาจะได้รู้ว่าคุณเป็นใครนะฮะใส่เสร็จเรียบร้อยกดถัดไปนะครับแล้วในหน้าต่างต่อมานะครับมันก็จะมีรายละเอียดนะครับอันนี้แนะนำว่าอ่านกันสักนิดนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างสำคัญมากๆมีแค่สี่ข้อเท่านั้นเองถ้าสมมุติว่าอ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วเรายอมรับกับข้อตกลงตรงนี้ได้ก็กดคำว่ายินยอมนะครับแล้วก็กดตกลงนะครับเสร็จแล้วก็กดคำว่าถัดไป แล้วก็ตามด้วยกดคำว่าส่งนะฮะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะฮะหลังจากนั้นนะครับก็กดย้อนกลับมาที่เว็บไซต์แรกนะครับเราก็เลือกไปเลยคำว่าลงทะเบียนแล้วแล้วก็กดคำว่าถัดไปเพราะเมื่อกี้เราเพิ่งลงทะเบียนไปแล้วนะฮะ มันก็จะไปกันต่อเลยนะครับผมในหน้าถัดไปนะฮะเราก็ใส่ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ ไลน์ ไอ ดี อีเมลให้ถูกต้องเหมือนเดิมกดคำว่าถัดไปนะครับแล้วทีนี้เนี่ยเขาก็จะถามว่าคุณยินยอมรับข้อมูลเหล่านี้เพื่อเข้าสู่ในรอบที่สี่และรอบ final หรือไม่ถ้าสมมุติว่าเราคัดเลือกในรอบที่สามผ่านนะครับแน่นอนว่าเราก็จะต้องไปแข่งที่สนามกลางแล้วก็ต้องมีบัญชี Discord อ่ะโอเครับได้ง่ายๆนะครับมีตัวเลือกเดียวก็กดไปเลยรับทราบแล้วก็กดคำว่าถัดไปนะครับทีนี้หน้าต่างต่อมาเนี่ยเขาจะให้เราใส่นะครับผมเลขเก้าตัวนะครับที่ก่อนเข้าเกมเนี่ยมันจะอยู่มุมซ้ายล่างนะครับหรือว่าเขาจะมีรูปภาพบอกเลยนะว่าต้องไปกดตรงไหนยังไงนะครับ Extra User Information Owner Search นะครับแล้วก็ใส่ Owner ไอ ดี ของเราเลขเก้าตัวใส่ให้ถูกต้องเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็เลือกสโมสรนะครับที่เราเนี่ยใช้ในการผ่าน challenge ที่ห้าหรือว่าสโมสรที่เราเล่นล่าสุดนะครับ ที่เราใช้ในการเล่นเพื่อผ่านนะฮะครั้งแรกนะ เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะไปเล่นซ้ำนะครับ ครั้งแรกเล่นผ่านด้วยสโมสรไหนก็เลือกสโมสรนั้นไป แล้วก็กดคำว่าส่ง จนขึ้นข้อความแบบนี้ว่าเราได้บันทึกคำตอบของคุณแล้ว เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ แน่นอนว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยนะครับว่าเอ้ยลิงก์มันกดเข้าไปได้ทุกคนแบบนี้เนี่ยผมเล่นไม่ผ่าน challenge ที่ ห้า สามารถลงทะเบียนได้ไหม ถามว่าลงได้ไหมก็ลงได้นะครับ แต่ว่าลงไปก็เท่านั้นครับ เพราะว่าเขาจะมีข้อมูลหลังบ้าน แล้วก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ เขาจะให้ใส่ตัวเลข เก้า หลัก Owner ไอ ดี ด้วย ถ้า ไอ ดี ของเราเล่นไม่ผ่านลงไปก็เสียเวลาเปล่าเท่านั้นนะครับ และคำถามสุดท้ายนะครับ เห็นถามกันเข้ามาเยอะว่าเราจะสามารถเปลี่ยนทีมได้ไหมในรอบต่อไปนะครับ หรือว่ารอบที่ สาม เป็นต้นไปเนี่ยเปลี่ยนทีมได้ไหม ไม่ได้นะครับ challenge ที่ ห้า เนี่ยเราเล่นใช้สโมสรไหนเพื่อเคลียร์จบไปแล้วนะครับ จะไม่สามารถเปลี่ยนได้อีกนั่นเองนะครับ และต้องบอกไว้เลยนะว่าการลงทะเบียนนี้เนี่ยจะจบนะฮะในวันที่ เจ็ด เมษายนนะครับ เวลา ห้าทุ่มห้าสิบเก้า นาที เพราะฉะนั้นเนี่ยรีบๆไปลงทะเบียนกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเล่นผ่านมาไม่ได้ไปลงทะเบียนเสียสิทธิ์แย่เลยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมมากๆนะครับ สำหรับใครที่สงสัยข้อมูลหรือว่ากติกาต่างๆนะครับ อยากรู้เพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถนะครับผมไปสอบถามเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจนะครับผม E-League Thailand นะฮะ ก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับ เพราะว่าเขามีหลากหลายช่องทาง ก็ติดตามกันไว้รวมไปถึงช่องทางแอปเดย์ของผมด้วยนะฮะ เราจะได้เจอกันอีกบ่อยๆแบบนี้ในทุกๆสัปดาห์นะครับ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ซ้อมฝีมือไว้ให้พร้อมนะฮะ รอบสาม เข้มข้นของจริงครับผม ไปแล้วฮะ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน